สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวจุฑาพรผานาค
และดิฉันนางสาวธนัท กสิประเสริฐค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาธุรกิจวิศวกรรม ชั้นปีที่ สาม ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาอธิบายถึงความแตกต่างของ จี ดี พี และ GNP ค่ะ
จี ดี พี นะคะ ย่อมาจากคำว่า Gross Domestic Product ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งคือมูลค่าของสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย ที่ผลิตขึ้นภายในประเทศในระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่ง เช่น หนึ่ง ไตรมาส ครึ่งปี หรือ หนึ่ง ปี โดยไม่แยกว่าทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตนั้น เป็นของคนในประเทศหรือเป็นของชาวต่างชาตินะคะ แต่ดูแค่ว่าหากเกิดขึ้นภายในประเทศก็จะนับเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ เออเราจะมายกตัวอย่างของ จี ดี พี นะคะ คือนายโอบามาเป็นชาวสหรัฐอเมริกา มาลงทุนทำธุรกิจภายในประเทศไทย รายได้จากการทำธุรกิจของนายโอบามานั้น นับว่าเป็น จี ดี พี ของประเทศไทยค่ะ
ส่วน GNP นะคะ ย่อมาจากคำว่า Gross National Product ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ มีความคล้ายคลึงกับ จี ดี พี แต่จะแตกต่างกันตรงที่นับมูลค่าของสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย เฉพาะที่ใช้ทรัพยากรของคนในประเทศนั้นๆในการผลิต โดยไม่สนใจว่าคนในประเทศนั้นๆจะอยู่ที่ใดในโลก ตัวอย่างนะคะ เช่น นางสาวสยาม เป็นคนไทย ไปลงทุนทำธุรกิจในต่างประเทศ ผลกำไรจากการดำเนินงานที่นางสาวสยามได้รับ ถือว่าเป็น GNP ในประเทศไทยค่ะ
พวกเราขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้
และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รับชมไม่มากก็น้อยนะคะ
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup.